มาชมเบอร์สองกันบ้างนะพี่นะ เมื่อกี้เรารีวิวเบอร์หนึ่งกันไปแล้วนะคะ เบอร์สองมีว่างอยู่หนึ่งกระสอบแล้วนะคะพี่ค่ะมีว่างหนึ่งกระสอบแล้วนะคะ ใครรับก็แจ้งได้เลยพี่มีลูกเดียวแล้วนะคะ รายการนี้ตู้สี่ถึงหกเดือนนะคะ มาหนึ่งครั้งค่ะ อย่า อย่ารอนานค่ะ จัดไปนะคะ หนูมาเปิดให้พี่ชมกันนะคะ หนูมาเปิดให้พี่ชมกัน ว่ารหัสนี้นะคะ เบอร์สองรายการนี้ ออกยังไงนะคะ ใครรับกระสอบนี้แจ้งได้เลยนะ มีลูกเดียวเท่านั้น สี่สิบห้ากิโลตัดโลดค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทแล้วคุณพี่ค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ คือจริงๆแล้วรหัสตัวนี้มีลูกค้ามาเปิดหน้าร้านแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรีวิว เพราะว่าวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าลูกค้ายุ่ง แล้วลูกค้าก็รีบกลับ ก็เลยไม่ได้ขอถ่ายรีวิว แต่งานที่ดูน่ะ สวยสวยเลย ถึงแม้จะเป็นเบอร์สองแต่งานสวยเลย คือเบอร์สองของสิงโตตัวนี้เทียบเท่ากับเบอร์หนึ่ง ของป้ายอื่น แล้วเบอร์หนึ่งของป้ายสิงโตตัวนี้เบอร์หนึ่งของป้ายสิงโตตัวนี้คือเทียบเท่ากับแบบ สอง เอ สาม เอ ของป้ายอื่นเลย นะคืองานตัวนี้ คุณภาพเนี่ย จะเกินกว่า รหัสอื่น รหัสอื่นเนี่ยเบอร์สองเนี่ยอาจจะแพ้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์สองก็จริงนะ แต่เทียบเท่ากับเบอร์หนึ่งรหัสอื่นเลย นะคะ อ่ะ มีลูกเดียวพี่ มีมาลูกเดียวพี่ มีมาลูกเดียวนะคะ มีมาลูกเดียว ใครรับก็แจ้งได้เลยนะคะ หนูไม่ได้รวมส่งนะพี่นะ ตัวนี้หนูขายเป็นงานราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาส่ง จากตู้คอนเทนเนอร์โดยตรงแล้วนะคะ แล้วรอบหน้าเนี่ยใครอยากได้ พี่รอเลยจ้ะ สี่ถึงหกเดือนจ้ะ ตู้มาหนึ่งครั้ง สี่ถึงหกเดือนตู้มาหนึ่งครั้ง ใครรับกระสอบลูกนี้พิมพ์รับได้เลยนะคะ พิมพ์รับได้เลย สี่สิบห้ากิโลก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ จนถึงประมาณสัก เอ่อ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ตัวนะคะ แล้วแต่กระสอบพี่นะคะ วันนั้นลูกค้ามาเปิดหน้าร้านหนูจำได้ว่าได้ แปดสิบ กว่าตัว นะ เบอร์หนึ่งรหัสเนี้ย ไอ้เบอร์สอง เบอร์สองรหัสเนี้ยเทียบเท่ากับเบอร์หนึ่งรหัสอื่น นะคะ แล้วเบอร์หนึ่งรหัสนี้เทียบเท่ากับแบบ สอง เอ รหัสอื่นอะ เพราะงานงานรหัสเนี้ยคือคุณภาพเขาจะเกิน เกิน อ่ะขอดูกันนะคะ โอ้ ตัวแรกเปิดมาก็แก๊ปแล้วนะ อ๋อ นี่ขนาดว่ากระสอบเบอร์สองนะเนี่ย กระสอบเบอร์สองนะเนี่ย อ่ะ นี่ นี่เบอร์สองของรหัสนี้นะคะ ใครอยากได้ก็แจ้งเลยค่ะ ไม่รวมส่งนะคะ หนูมาเปิดให้พี่ดูนะ หนูมาเปิดให้พี่ๆดูกันนะคะ มีลูกเดียวแล้วค่ะ มีลูกเดียวแล้วนะคะ กระสอบมีว่างอยู่ลูกเดียวแล้วนะคะ เนี่ยแล้วดูไซส์ดิ ตัวนี้ก็ สามสิบสี่ อ่ะ คาโก้กระเป๋าข้าง เนี่ยหนูบอกแล้วว่างานเบอร์สองของรหัสเนี้ย เทียบเท่ากับเบอร์หนึ่งรหัสอื่นเลย ตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้ยโคลัมเบียเอล โอ้โห เอลสามสิบสอง เอวยังดีอ่ะ เอลสามสิบสองนะคะ รับรีวิวลูกนี้ที่หนูเปิด test ที่ได้ทุกตัวค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ได้ทุกตัวที่หนูเปิด กระสอบตัดมาแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลยนะคะ เปิดกระสอบมางานเป็นยังไงพี่ได้แบบนั้นเลยนะคะ เราไม่มีการดึงงานของลูกค้าออกนะคะ นี่เลยนะคะ เจอที่อื่นโดนดึงหรืออะไรก็อันนั้น ก็แล้วแต่เขาเนาะ เออ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่นะคะ ที่ร้านนะคะ เปิดรีวิวแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ตัวนี้ผ้าลูกฟูกด้วยนะ แล้วจะบอกว่าลูกฟูกคาโก้คือหายากมากค่ะ ลูกฟูกคาโก้หายากมากค่ะ พี่ดูใบโพด้านหลัง อย่างเต็มนะ พี่ดูโพด้านหลัง นี่เบอร์สองนะพี่นะ หนูจะบอกว่าเบอร์สองป้ายอื่นสู้ป้ายนี้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ นี่ไปดูเบอร์สอง โอ้โห นี่นี่นี่คือเบอร์สองป้ายนี้นะ สุดๆนะคะ เอลสามสิบสี่นะคะ ท่านใดที่อยากจะให้รีด ก็แจ้งได้เลยนะพี่นะ แจ้งได้เลย นะคะ แจ้งได้เลย รีดก็เพิ่มนิดหน่อย พี่ก็ได้งานพร้อมขาย นะ รีดก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ หลังจากโอนก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ มอสซิโมเอลสามสิบสี่พี่ ทรงคาโก้กระเป๋าด้านข้างนะคะ ทรงคาโก้นะ กระเป๋าด้านข้าง อ่ะ G-Star มาอีกแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกระสอบนี้นะคะ G-Star Roll G-Star Cargo นะคะ G-Star อย่างแจ่มเลยพี่เอ้ย สุดๆค่ะ ใครอยากรับก็จัดไปพี่ ดูด้านหลังดิ พี่ดูด้านหลังดิ สวยมากนะคะ สวยมาก บอกเลยรหัสนี้เนี่ยทุกรายการเลยพี่คุณภาพเขาจะแบบว่าดีเกินกว่าแบบดีเกินกว่ารหัสอื่นในเกรดเดียวกัน G-Star นะคะ กระเป๋าข้างคาโก้นะคะ ดูได้เลยพี่จ๋าทรงอย่างเท่ค่ะ รุ่นต่อขานะคะรุ่นต่อขานะคะ อ่านี่ อ่า ขาต่อนะคะ ตัวนี้เหมือนประมาณเป็นกางเกงเมาเทนนะคะ อืม แจ่มมากพี่แจ่มมากนะคะมีสอบเดียวพี่มีสอบเดียวนะคะมีสอบเดียวที่หนูเปิดนะ มีสอบเดียวที่หนูเปิดนะคะ ใครรับก็พิมพ์รับได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเอาแค่เอาข้างบนก่อนก็ได้ เออ มีสอบเดียวที่หนูเปิดนะคะใครรับก็พิมพ์รับได้เลยพี่ ตู้รายการนี้ สี่ถึงหก เดือนพี่มาครั้งหนึ่ง ตัวนี้เอว เป็นกางเกง outdoor นะ เอวประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะยี่สิบแปดสามสิบได้ไหม ดูดิ อ๋อ อ่ะรีดก็สวยแล้วพี่ งานพวกนี้รีดก็สวยแล้ว ตัวนี้ เอวน่าจะสักสามสองสามสี่นะไซส์ดีนะคะไซส์ดีใช้ได้เลย เนี่ยดูดิ สภาพงานโห อ่าตัวนี้เป็นกึ่งลูกฟูกเหรอเฮ้ยเท่ดีว่ะ เออเท่เท่เท่ เฮ้ยก็เท่เลยอ่ะ เท่มากพี่ อ่านแจ่มว่ะ ดูดิ ดูหมุด อ่ะเท่มากเลยพี่เท่เท่ สวยพี่สวย ขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะคะพี่ขา อ่ะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับแล้วกัน เอวสามสิบแปดนะคะ ใหญ่สุดก็ประมาณสามแปดนะ แต่ใดคืองานแม่งสวยว่ะ เนี่ยขนาดงานเบอร์สองนะ สภาพมันดีว่ะ เอวสามแปดนะคะตัวนี้เป็น สีแบบสีทหารนะพี่ สีทหารนะพี่ดูดิ นี่นะคะ ดูด้านหน้านะคะ เป็นแบบต่อผ้ากันนะคะโอ้ โทนสีเนี่ยเป็นสีแบบเรียบๆพื้นๆนะพี่นะ ใส่ได้ ทุกโอกาส ตัวนี้เอวเล็กมากเลยอะ Timberland นะคะตัวนี้เอวน่าจะประมาณสัก สามสิบได้นะ ประมาณสามสิบนะคะ Timberland ค่ะ ดูไปก่อนพี่ถูกใจก็จัดได้เลยเพราะว่ามีลูกเดียวแล้วพี่ มีลูกเดียวนะคะมีลูกเดียว ถูกใจก็จัดได้เลยนะคะ งานป้ายหนังนะคะ อือหือ โคตรสวยอะ ผ้าสะอาดพี่จ๋า งานไม่เสีย เอวสามสี่นะคะกระเป๋าข้างคาโก้ งานอย่างสวยเลยพี่ เอวสามสองนะพี่นะ ไซส์ดีนะพี่นะไซส์ดีพี่นะคะ ไซส์ดีงานใช้ได้เลยพี่ เอวสามสี่พี่ ตัวนี้ลายทหารนะ คาโก้กระเป๋าข้างนะคะ เอวยี่สิบแปดนะคะตัวนี้เอวยี่สิบแปด ยังมีอีกเยอะพี่ไม่ต้องรีบ ดูให้จบแล้วค่อยรับก็ได้ไม่ว่ากันเอาด้านข้างเอาขยับไปอีกนิดนึง เออเออแล้วก็นี้วางนี้ก็ได้ ไม่แขวนพี่วางล่างก็ได้ ไม่เป็นไร สภาพดีพี่สภาพดีนะคะ เปิดกระสอบตัดสดโชว์สดค่ะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ รับรีวิวลูกนี้พี่ก็ได้ทุกตัวจ้ะ พี่ได้ทุกตัวนะจ๊ะ เปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลย เอวสามสี่พี่ตัวนี้นะคะ อยากจะให้รีดก็แจ้งได้ค่ะ รีดเพิ่มสามร้อยบาทนะคะอย่างถูกเลยพี่ส่งร้านรีดไม่ได้นะราคานี้เนี่ยทั้งกระสอบสามร้อยเนี่ยส่งร้านรีดไม่ได้นะราคานี้เนี่ย หาไม่ได้นะคะ อืม นะคะ ออฟ ยู เอส เอ ค่ะ ไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ดีด้วยนะพี่นะดูนะคะ คาโก้ ตัวนี้รีวายค่ะ รีวายนะคะ อ่า รีวายนะเอวดีมากนะตัวนี้เอวสามสิบสองงานอียิปต์ค่ะ เอวสามสิบสองงานอียิปต์นะคะ งานอียิปต์ นี่นะคะ รีวายนะคะ งานดีพี่งานดีพี่ จัดพี่จัด สอบเดียวนะคะมีสอบเดียวนะคะ งานสวยๆได้ทุกตัวที่โชว์ให้ดูพี่ มีลูกเดียวเท่านั้นนะคะ ขาหน้าเป็นแบบผ้าต่อนะคะพี่ รีดก็สวยแล้วค่ะงานนี้รีดก็สวยแล้วนะ American Eagle ค่ะ เอวสามสิบสองค่ะ American Eagle เอวสามสิบสองนะคะ อืม Dockers ค่ะตัวนี้นะคะ Dockers นะคะ Dockers ค่ะ Old Navy จ้ะเออเอาเข้าไป อ่ะ บอกแล้วว่า รหัสนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวเอาดอตัวนี้นะคะคล้ายๆกางเกงพวกเอ่อ งานแบบบินเขาอะไรอย่างงี้นะคะเอวสามสิบนะคะพี่ คล้ายๆพวก mountain นะคะ อือหือ เอวสามแปดนะพี่นะตัวนี้เอวสามแปดนะใหญ่สุดก็ประมาณสามแปดนะคะที่เจอนะพี่นะ สีเป็นสีขี้ม้าสีพวกสีลายทหารนะสีทหารนะคะ เนี่ย ปลายขาอะไรก็คือดีนะพี่งานใช้ได้นะคะงานใช้ได้ จำนวน จำนวนก็น่าจะเยอะอยู่นะ เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นอยู่นะ Dockers พี่จ๋า ทรงคาโก้นะคะ ทรงคาโก้ มีสอบเดียวแล้ว ลูกนี้แหละพี่เอ้ย ไซส์ M พี่ ดูทรงได้เลยนะคะดูทรงได้เลย ดูงานได้เลยค่ะพี่ขา อืม สวยจ้ะสวยนะคะ อืม โอ้ย ทรงดี เอล สามสองพี่ รีดสวยเลยนะคะ เนี่ยดูดูผ้านะ โอเนวี่ค่ะ คาโก้กระเป๋าข้างนะพี่นะคาโก้กระเป๋าข้างนะคะ ตัวนี้งานใหม่นะ ผ้าใหม่มากเลยนะ ใช้ได้เลยนะคะ โอ้ตัวนี้ป้ายหนังนะคะ ป้ายหนัง คือแบบพวกก้นอะไรพวกนี้ไม่มีนะพี่นะที่แบบว่าจะบางหรือจะขาดอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ สภาพคือดีมากพี่ สภาพคือดีเลย กระเป๋าด้านข้างนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบนะ งานสวยอะ ดูไปเรื่อยๆพี่จ๋า เขาทำแบบฟอกหน้าฟอกหลังนะคะนี่ ฟอกหน้าฟอกหลัง ใครรับสอบนี้แจ้งได้เลยค่ะ ยังไม่หมดหรอเยอะนะ อืม ส่งคาโก้นะพี่นะ เอลสามสี่พี่ เอวสามแปดนะคะใหญ่สุดก็สามแปดนะพี่นะ โอ้โหตัวนี้ เอวสามหก สามหกสามแปด กางเกงเป็นขาต่อนะคะสามารถใส่เป็นขาสั้นก็ได้ใส่เป็นขายาวก็ได้นะพี่นะ เป็นขาต่อนะคะ นี่พี่ใส่สั้นใส่ยาวก็ได้ งานเป็นขาต่อนะ เอวสามสิบนะพี่นะ ดูผ้าได้เลยพี่ ใกล้ๆ มีกระสอบเดียวนะคะรายการนี้มีกระสอบเดียวแล้ว ใครรับก็แจ้งได้เลยพี่จ๋า ตู้มาไม่บ่อยนะคะหนูบอกเลยตู้มาไม่บ่อย ผ้าดีด้วยนะ ผ้าตัวนี้เหมือนงานแบบพวกกาฮาร์ดอะไรพวกนี้นะ นะ ผ้าดีมาก โอเนวี่ค่ะตัวนี้เอวสามสิบ เอวสามสิบโอเนวี่นะคะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม Cargo นะคะ ได้ทุกตัวที่โชว์ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะเปิดรีวิวได้ทุกตัวค่ะเปิดงานแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลยนะคะเอวสามสิบสองพี่จ๋าเอวสามสิบสองพี่จ๋า ดูงานได้เลยค่ะ ใช้ได้ค่ะพี่สวย Wrangler พี่ตัวนี้ Wrangler นะ Wrangler ตูดไม่บางเป้าไม่ขาดปลายขาไม่เสียก็โอเคแล้วค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ แจ่ม นะคะ Dickies นะคะตัวนี้ Dickies นะคะพี่ Dickies นะคะทรงคาโก้นะคะ Dickies คาโก้นะคะตัวนี้นะ แจมแจมนะคะ เอวสามแปดพี่ Dickies คาโก้ ดูดิ คือหลายๆตัวมันเป็นเหมือนพวกแบบ สไตล์วินเทจอะ สไตล์วินเทจอะพี่ ผ้าดีพี่ผ้าดี Wrangler ค่ะ เอวสามหกพี่ ใครอยากได้สอบนี้แจ้งได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวที่โชว์พี่จ๋าได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลย ได้ทุกตัวที่อยู่ในรีวิวนะคะ ตัวนี้ Carhartt จ้ะนะ แค่สองสามตัวนี้ก็แจ่มแล้วนะ ตัวนี้ Carhartt นะคะ Carhartt Carhartt ตอนนี้ไม่ต้องถามหาค่ะกระสอบ เอวสามสี่ยาวสามสองงานเม็กซิโกไซส์ดีงานดีค่ะ กระสอบตอนนี้ราคาดีดแพงกว่าทองสองบาทอีกอะ คือบาทหนึ่งยังยังซื้อทองบาทหนึ่งยังซื้อกระสอบ Carhartt ไม่ได้นะต้องทองสองบาทนะถึงจะซื้อกระสอบ Carhartt ได้นะ แพงจริงๆเลยตอนนี้แบบโอ้โหราคาอยู่ในตู้แบบ คือคือใบรายการมาปุ๊บนี่ปุ๊บต้องถ่างตาดูเลยอะโหนี่คือรายการ กางเกง Carhartt เหรอวะมันแพงขนาดนี้เลยวะ โหแม่งโคตรแพงอะพี่ นี่อยู่อย่างนี้อยู่ในอยู่ในในกระสอบนี้ก็คุ้มแล้วพี่นะคะ คุ้มแล้ว รีดก็สวยแล้วพี่ ตัวนี้ Wrangler นะคะ Wrangler Wrangler คาโก้จ้ะพี่จ๋า Wrangler Wrangler สี สีอะไรวะ สีน้ำตาลเข้มๆอ่ะ สีสีมันสีกาแฟเลยอ่ะ ใส่แล้วหล่ออ่ะ ใส่แล้วหล่อนะพี่นะ ตัวนี้ Levi's Signature ค่ะ Levi's Signature ค่ะตัวนี้เอวโอ้เอวสามสิบยาวสามสิบ แจ่ม เอช แอนด์ เอ็ม มาอีกแล้วนะคะพี่เอายี่ห้อดีนะพี่นะยี่ห้อออกดีนะคะยี่ห้อออกดี ผ้าคือ พวกตูดอะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีขาดไม่มีบางพี่ ไซส์ L นี่ก็สามสองได้ไหม สามสองได้นะ ทรงดีงานดีพี่ เอาไปรีดก็สวยแล้วพี่งานพวกนี้ โคลัมเบียอีกแล้วนะคะตัวนี้โคลัมเบียมาอีกตัวหนึ่งนะคะ โคลัมเบียคาโก้นะคะ งามพี่งาม สามสี่ยาวสามสองนะไซส์ดีมากเลยพี่ ไซส์ดีมากเลยค่ะ ใครชอบสอบนี้ก็จัดไปนะพี่นะ สวยงามค่ะ กระดุมนะคะกระดุม กระดุม ปลายขา ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะโอ้ยสีดำไซส์เล็ก อือหือ หายากลูกค้าชอบให้ให้แก้ทรงค่ะคาโก้คือเปิดมาแล้วลูกค้าจะให้แก้ทรงแล้วบางคนเนี่ยขอห้าหนึ่งหนึ่งเยอะๆโบบอกว่าพี่หาไหนล่ะ กระสอบเปิดมามีห้าหนึ่งหนึ่งบางกระสอบเนี่ยสองสามตัวเนี่ยอย่างเหมือนที่เห็นเนี่ยมีแบบ สอบนี้เจอกี่ตัวเนี่ยโอ้ หายากมากพี่ห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ คาโก้นะคะกระเป๋าด้านข้างนะดูงานได้เลยค่ะ เอวสามสิบสี่พี่จ๋ายาวสามสิบนะคะ สีเขียวค่ะเหนียวซับค่ะปีนี้สีเขียวมาแรงค่ะ สีเขียวมาแรงนะคะสีเขียวงานสวยนะอ่ะสุดท้ายก็สีเขียวนะคะ อ่ะ ใครชอบกระสอบรหัสนี้นะพี่นะ แคปได้เลย แคปได้เลย สวยค่ะ รหัสสิงโตนะคะถึงแม้จะเป็นเบอร์สองที่หนูบอกเลยนะเบอร์สองของรายการนี้เทียบเท่าเบอร์หนึ่งของรหัสอื่นๆเลยพี่จ๋า นะคะ สวยงามเลยลูกใหม่ต้องรอตู้เข้ารอบหน้านะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีแค่ลูกที่หนูเปิดรีวิวให้พี่ดูนะคะใครอยากได้รูปใหม่ลูกใหม่คือรอประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่ะตู้จะเข้าครั้งหนึ่งนะคะนานๆค่ะถึงจะมีนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะพี่ขา จำนวนได้กี่ตัวคะ แปดสิบ แปดสิบตัวพอดีเลยอ่ะสอบนี้ได้แปดสิบตัวพี่จ๋า สอบนี้ได้แปดสิบตัวค่ะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะอันนี้ที่ว่าเมื่อกี้ ไอเนี่ยรีดอ่ะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะหนูจะมาเปิดรีวิวอะไรนั้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เอาไป เสียบไว้ด้วยนะ